สวัสดีครับ ผมก๊อฟจากสำรวจตะวันออกนะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆออกมา ขี่รถเที่ยวนะครับในวันที่ฝน ฝนตกนะครับแต่หยุดไปแล้วนะ ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงบริเวณของ อำเภอบ้านฉางนะครับนะตรงแถวด้านซ้ายนี่เป็นวัด วัดภูดรนิ่มสนอนะครับ แล้วก็เส้นทางด้านหน้าก็คือเส้นทางที่ว่า ตรงนู้นมาจาก สี่แยกเนินกระปอกนะครับนะแล้วก็เข้าไปทางอะไรล่ะ เขาภูดรนะที่ผมเคยพาไปขี่รถชมเหมือนกันนะแต่วันนี้พอดี ผมมาจ่ายค่าน้ำนะที่ประปา ประปาบ้านฉางก็เลย แวะขี่รถเที่ยวสักหน่อยดีกว่านะเพราะออกมาแล้วแล้วก็ ช่วงนี้ก็แดดร่มลมตกนะ แดดไม่ค่อยร้อน นะครับนี่ด้านซ้ายนี่คือวัดภูดรนิ่มสนอโอ้นะครับ โอเคนะผมว่าจะไปหาอะไร รับประทานกันสักหน่อยแถวๆเอ่อ อะไรอ่ะ เขาภูดรแถวนู้นนะแถวที่เขามีอะไรอ่ะ รีสอร์ทมีอะไรประมาณนั้นนะครับนะ ก็เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ ค่อนข้างจะ เน้นธรรมชาตินะครับนะสองข้างทางก็มี ต้นไม้มี สวนผลไม้ประมาณนั้นนะที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้นะครับนี่มีต้นกระท้อนนะ ช่วงนี้ก็ประมาณเวลา เกือบเกือบสี่โมงเย็นนะครับนะ ท้องฟ้าก็ดูโปร่งโปร่งอยู่แล้วก็แดดมีแดดเล็กน้อยนะครับนะอากาศค่อนข้างจะ ดีทีเดียวนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นฝนคงจะตกไป ด้านซ้ายนี่ต้นน้อยหน่าหรือเปล่าครับเนี่ย นะนี่ซ้าย ใช่ไหม นี่ใช่แล้วนี่ต้นน้อยหน่าครับเนี่ย น้อยหน่านะครับนะเยอะแยะเลย ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมา ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับซ้อนท้ายเจ้า nmax ไปด้วยกันแล้วก็ชมธรรมชาติ ริมสองข้างทางนะครับนะแต่ก็จะจะวาร์ปไปเลยนะไปจังจุดที่แบบว่ามีวิวสวยๆนะครับนะ ก็เส้นทางนี้ผมก็ไม่ได้มา ประมาณสักเป็นเกือบเกือบปีได้แล้วมั้งนะ ก็ยังถือว่าเป็นเส้นทางที่ เหมาะแก่การมาขี่ มอเตอร์ไซค์เที่ยวเล่นนะครับนะเพราะว่า สองข้างทางเขาก็อย่างที่บอกคือมีธรรมชาติสวยงามเลยทีเดียว ครับ อ่าละครับจุดนี้ นี่เลยว้าว ด้านหน้านะก็เป็นทางเนินลงไปนะแล้วก็มี อ่าทาง ทางขึ้นนะก็ดูแบบ สวยงามนะ นะเพื่อเห็นไหม นะก็เป็นทางเนิน เนินลงไปเนาะแล้วก็ไปขึ้นเนินตรงนู้น สุดเนินตรงนู้นก็จะเป็นอ่าอะไรล่ะเขาเรียกอะไรนะ จุดเช็คอินนะครับอ่าเนินแผ่หลานะครับนะ นะครับสวยงามเลยทีเดียว นะเสียงนกร้องจิ๊บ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 นะ อ่าบรรยากาศดีนะครับนะจุดนี้ นะท่านเพื่อนมา เส้นนี้มาเที่ยวจุดนี้ก็มาแวะจอดได้นะจอดข้างทางแล้วก็ ถ่ายรูปนะนู่นดูนะ เนินขึ้นไปสวยงาม โอเคครับนั่นเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่านะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่แวะมาเที่ยวทางเส้นทางนะจุดนี้ก็ อาจจะ ค่อยๆขี่นะครับนะค่อยๆขี่รถขับรถแล้วก็ ชื่นชมยังสองข้างทางนะครับนะซึ่งเป็น ธรรมชาตินะครับนะ แล้วก็จุดนี้ก็เห็นว่าเป็นเนินนะเนินเขาขึ้นไปนะครับนะ ก็เหมือนก็เป็นเส้นทางที่เขาจะวิ่งตัดตัดผ่าเขาขึ้นไปนะครับนะ สองข้างทางก็เป็นต้นไม้นะครับนะ อากาศเย็นสบายครับเนี่ยโอ้ดูสิ อากาศเย็นกำลังดีนะครับ ก็เหมาะแก่การมาขี่รถชิวๆนะครับนะ ขี่รถเล่นเรื่อยๆนะครับไม่รีบไม่เร่งกัน นี่เดี๋ยวตรงด้านหน้าจะเป็นจุดชมวิว นี่เลยครับนี่ นี่ด้านหน้านี่นะครับเป็นเขาเรียกว่า เนินแผ่หลาอ่านี่นะจุดนี้ นะครับนี่นะ เนินก็จะเห็นทิวทัศน์ภูเขาสวยงามเลยทีเดียว อ่านี่แหละ นี่แหละนี่แหละพี่น้อง นะครับ อ่านี่ ก็เดี๋ยววิ่งลงไปก็จะไปถึงยังเอ่อ เขาเรียกเป็นเป็นอะไรเขาภูดอนเป็น เขามีรีสอร์ทมีอะไรร้านกาแฟร้านพิซซ่าประมาณนั้นนะครับนะ แล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับตรงก็มีป้ายอยู่นะครับป้ายตรงนี้ว่าเนินแผ่หลาแล้วครับ นะ โอ้บรรยากาศดีมากนะ นี่อย่างที่มาตรงนี้ เนาะเนิน เนินเขาลงเนินเขามาครับแล้วก็วิ่งไปนู่นเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปยังยังจุดตรงนู้นนะตรงป้าย เนินแผ่หลาครับ นี่ครับนี่จุดนี้คือนี่ไง จุดเช็คอินนะ อ่าแอดเนินแผ่หลานะครับนะ ช่วงนี้ก็จะมีแดดนิดหน่อยนะครับนะ แต่สี่โมงเย็นแล้วนะแต่แดดก็ยังดูแรงๆนิดหน่อยนะครับ นะ ตอนนี้ผมมาเมื่อปีก่อนนี่ยังต้นไม้นี่ไม่ใหญ่เลยนะเนี่ยต้นอะไรไม่รู้เนี่ย นะครับ ต้นอะไรไม่รู้ นะนี่ นะบรรยากาศใช้ได้นะ ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นๆนะก็เย็นๆก็จะมีคนมาออกกำลังกายกันเนาะ โอเคครับไปกันต่อดีกว่า คลิปนี้ก็ พาขี่รถ ชมธรรมชาตินะครับนะ เรื่อยๆ เอื่อยๆกันไป วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะวันหยุดของผมเองนะครับก็เลย ออกมาจ่ายค่าน้ำประปาที่การประปาบ้านฉางนะก็เลย มีเวลาเหลือก็เลยแวะ มายังจุดนี้สักหน่อยนี่โอ้เนี่ย ต้นไม้นะต้นไม้พังลงมา โอ้ โอ้ต้นไม้พังนี่รถรถเฉี่ยวรถเข้าไปรถอุบัติเหตุ เห็นรอยยาง สุดเส้นทางนี้นะครับก็จะไปบรรจบยังเส้นถนนสายสามสิบหกนะครับนะ แถวนี้เห็นติดป้ายขายที่กันเยอะเลยนะ ตารางวาละเจ็ดแปดพันนะครับนะโอ้ นู่นข้างบนมันก็มีอะไรเนี่ย ก็เป็นรีสอร์ทนะ รีสอร์ทแคมปิ้ง ภูเพลินรีสอร์ทป่ะภูเพลินอาหารป่า นู่น นะครับ เนี่ยใช่ไหมเนี่ยมันเขียนว่าเนี่ย ภูเพลินอาหารป่ากบผัดเผ็ดทอดกระเทียมอ๋อน่าจะใช่เลยครับเนี่ยจุดกลางเต็นท์ที่พัก อ๋อมีจุดกลางเต็นท์ด้วยตรงนี้นะครับ เนี่ยป้ายดิแถวนี้ก็ติดป้ายขายที่ดินเป็นโฉนดโอ้ยเยอะแยะเลย ตารางวาเจ็ดพันเหลือยี่สิบแปลงสุดท้ายโอ้ นะข้างบนนี่เป็นรีสอร์ทจุดกลางเต็นท์นะ ไปครับไปไปกันต่อดีกว่า คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการแนะนำ นี่อะไรเนี่ย ลานกระบอก ป้ายเขาอะไรไม่รู้ นะลานกระบอก แนะนำนะครับนะจุดเอ่อ อะไรล่ะ รีสอร์ทจุดพักจุดกางเต็นท์นะในตรงแถวถนนสาย เนินกระปอกภูดอนเขาภูดอนนะครับนะ โอ้ดูเลยนะสวยนะ อันนี้เรียกเขาอะไรนะเขานางหย่องหรือเปล่า นะครับ เนี่ยแถวนี้ก็มีเนี่ยมีร้านอาหารนะ ร้านกาแฟนะฝั่งซ้ายเนี่ย มันรู้เปิดหรือเปล่าพิซซ่าอ๋อมีพิซซ่าขายด้วย กาแฟพิซซ่า นะครับ นี่ไงฟูนั่งยองซิตี้อ๋อนี่แหละจุดที่เคยพามาเดินชมนะครับนะ นี่ ฝั่งฝั่งขวานี่เป็นบ้านไร่อายารานะครับ นี่เขามีร้านกาแฟอยู่ มีรถมาจอดกินกาแฟกันไบกงไบเกอร์นะครับ อืมนี่ นี่ครับเดี๋ยวพาชม จุดนี้นะเป็นสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำข้ามคลองโอ้ โหดู ว้าไม่มีน้ำเลยครับไอ้น้ำมีแต่มันมีไอ้นี่ไงอะไรนะ มีไอ้ ผักตบชวาซึ่งไงเนี่ยดูสิ ดูมีแต่ผักตบทั้งนั้นเลยครับ โอ้เขียวเลย นะฮะ นะก็เป็นวิวนะครับนะธรรมชาติ อืม นู่นฝั่งนู้นเป็น ลานแคมปิ้งครับนะ ลานแคมปิ้งนะเดี๋ยวนะ อ่าตรงไปก็ไปทางถึงทางจุดเอ่อเส้นถนนสายสามสิบหกนะครับนะ ผมคงไม่ไปนะวันนี้ อยู่แถวนี้แหละ นี่ครับนี่ นี่อันนี้ลานแคมปิ้งด้านหน้านะครับนะแล้วก็เป็น เหมือนคลองนะคลองก็เป็นบึง นะ ลานแคมปิ้งบ้านไร่อายารานะครับนะ อืมก็บรรยากาศดีนะ อากาศช่วงเย็นละสี่โมงเย็นแล้วครับนะ อืม อาจจะดูเงียบๆเหงาๆนะเพราะว่าวันนี้เป็นวัน วันธรรมดานะวันพฤหัสนะครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็คงจะมี นักท่องเที่ยวเดินทางมากันพอสมควรเลยนะ โอ้บรรยากาศดีเหมือนกัน นะเงียบๆอากาศดีๆสบายๆนะครับนะ โอเคครับนะเดี๋ยว เดี๋ยวลองไปดูซิว่ามีอะไรรับประทานหรือเปล่า ถ้าถ้าไม่หาอะไรกินในจุดนี้ก็ว่าจะไป หาซื้ออะไรกินที่ บ้านฉางนะตลาดบ้านฉางดีกว่า นี่บ้านไร่เอลาจุดนี้ นะ สวยงามนะบรรยากาศดีนะช่วงนี้ เนี่ยมานั่งเล่นชิวๆสบายๆ ก็น่าจะเหมาะอยู่นะครับนะ ลานแคมปิ้งนี่ โอ้มีร้านพิซซ่าอยู่ โอเคครับนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหาอะไรทานแถวบ้านฉางดีกว่านะตลาดบ้านฉาง ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับนะก็พามา ชมยัง อีกจุดหนึ่งที่ ไม่ไกลจากสุขุมวิทสักเท่าไหร่นะครับนะก็เป็นบรรยากาศ ธรรมชาตินะสองข้างทางเนินเขาอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ด้านในก็มีร้านอาหารร้านพิซซ่าร้านกาแฟให้นั่ง ชิลนั่งดื่มกันไป นะครับนะ โอเคครับนะคลิปนี้ก็คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะเอาไว้เดี๋ยว คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนยังไงก็เดี๋ยว ติดตามกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับช่วงนี้ก็ หน้าฝนนะครับนะ รู้สึกว่าปีนี้ฝนก็จะดูชุกหน่อยนะฝนเยอะหน่อย ก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแล อะไรล่ะบ้านเรือนหรือเดินทางไปไหนมาไหนก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะเพราะว่าฝนตกแล้วก็ถนนลื่นเนาะ หรือว่าบางถนนบางแห่งมันมีแบบว่าน้ำแบบขังอยู่เงี้ย มันก็จะเหินน้ำได้นะครับนะ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากสำรวจตะวันออกนะครับนะก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งนะครับนะกดติดตามนะครับนะช่วยช่องสำรวจตะวันออกนะครับนะ ก็ยังไงก็กราบกราบนะครับกราบถึงก็กราบเลยนะครับให้กดติดตามกันด้วยเพราะว่า ผู้ติดตามยังน้อยมากนะครับนะเพราะว่า เอ่อยังไงล่ะ ก็ทำคลิปมาประมาณประมาณนึงนะแต่ผู้ติดตามยังน้อยอยู่ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามารับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับโชคดีทุกท่านครับบ๊ายบายครับ